ตอนนี้เราก็ดองไข่กันมาครบ 15 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูนะคะว่าไข่ที่เราดองไว้เนี่ยมันใช้ได้หรือยังนะคะ โดยเราจะเอาไข่เนี่ยนะคะออกมา ลองต้มดูก่อนนะคะ อย่างละ1ฟองนะคะ ถ้าได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็หยุดการดองนะคะ โดยการเอาไข่ทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาจากน้ำเกลือนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาที่เราจะประกอบอาหารนะคะ ก็ค่อยนำมาต้มหรือนำมาทอดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองชิมแล้วมันยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เราดองต่อไปค่ะ เราจะมานำไข่นะคะ ออกจากขวดโหลกันค่ะ ก็ให้ยกถุงน้ำนะคะออกนะคะ แล้วก็เอาไข่นะคะออกมา อาจารย์จะลองเอาออกมา2ฟองก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองต้ม1ฟองนะคะ แล้วก็ทอด1ฟองค่ะ อาจารย์ได้ลองทำทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง2อย่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตอกไข่กันดูนะคะ อันนี้เป็นไข่เค็มจากไข่เป็ดค่ะ อันนี้เป็นไข่เค็มจากไข่ไก่นะคะ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ สำหรับไข่เป็ดนะคะ ไข่แดงก็จะแข็งๆเห็นไหมคะ อันนี้ไข่ไก่นะคะ ไข่แดงก็แข็งเหมือนกันค่ะ แต่สีของไข่แดงนะคะ สำหรับไข่เป็ดจะสีสวยกว่าค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะไว้ทอดนะคะ เป็นไข่ดาวเค็มค่ะ อีก2ฟองที่เหลือนะคะ เราก็จะมาลองต้มกันดูค่ะ ก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไป ให้ท่วมไข่ค่ะ แล้วเราก็จะเปิดไฟนะคะ และรอให้น้ำเดือดนะคะ เวลาที่น้ำเดือดแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มจับเวลาค่ะ ก็เหมือนกับการต้มไข่ปกติเลยนะคะ ถ้าเป็นไข่ไก่นะคะ ก็จับเวลาไป10นาทีค่ะ ถ้าเป็นไข่เป็ดก็จับเวลาไป15นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาแช่น้ำเย็นปกติค่ะ เราก็จะได้ไข่เค็มแล้ว ปิดฝานะคะ จะได้เดือดเร็วๆ เดี๋ยวเราจะมาลองดาวไข่เค็มกันดูนะคะ อาจารย์จะทำให้ดูแค่เฉพาะไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่ไก่ก็ทอดเหมือนกันค่ะ ก็ เปิดไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ของทอดต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วรอให้น้ำมันร้อนค่ะ การทอดไข่ดาวเค็มเนี่ยนะคะ น้ำมันอาจจะกระเด็นมากกว่าไข่ดาวปกตินะคะ เพราะว่าใน ไข่ของเราเนี่ยมันมีน้ำเกลืออยู่ด้วยนะคะ งั้นถ้าใครกลัวจะกระเด็นก็ให้เตรียมฝาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไข่เค็มของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ ทั้งไข่ดาวทั้งไข่เค็มเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นไข่ดาวเค็มแล้วก็ไข่เค็มที่ทำจากไข่เป็ดค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นไข่ที่ทำจากไข่ไก่นะคะ ก็ นะคะ สีของไข่แดงนะคะ จะมีความต่างกันเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็ลองชิมรสชาตินะคะ ถ้าเราได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ ก็หยุดนะคะ หยุดการดองด้วยการเอาไข่เค็มทั้งหมดนะคะ ขึ้นจากน้ำเกลือค่ะ ล้างแล้วเก็บใส่ตู้เย็นเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ